เอ้าว่าจะกดกล้องมันท่านได้กดตัวนี้
ไปค่ะ ก็คือเนี่ยปวดเนี่ย
เจียวปลาซาบะ เอ้าสลัดอยู่ตัวล่ะ บ่กินปลามันสลัดว่าปีเตอร์มันสลัดอยู่เด้อ
เราจะขี้ขลาดคือหมาหัวบา
สลัดตัวเฮียนจบมหาลัยปานนั้นเว้ย โอ้
โอ้พริกโอ้ย
พริก
อุ้ยนี่
พริกพ่อใหญ่ฟันก้อนได้นี่บ่
ไม่ใช่เขาเราปลูกเองบ่
เอ้ยเราปลูกเองเราเก็บได้เป็นกระตาพุ่นบักพริกเรานั่น
เราเลยมา
อือเราแบ่งให้พ่อใหญ่บักพริกแครอทนี่ หวานหวานหวานจ้วยจ้วยบักพริกสีฟ้านี่ก็หวาน บักพริกอีหยังนี่ บักพริกตะขอนี่บักพริกสเปนบ่
ไม่ใช่บ้านก่อนย่ำย่ำเรา
หวานแห้งนี่หวานหวานนี่หน่วยอันนี้ก็หวานเลยพี่น้อง
ย่ำเราปลูกหญ้าจังซี่เด้อเราก็แบบว่า เนี่ยดูคนแม่มันบ่ แรงว่ะพี่นี่
บ่บ่มันสิตายล่ะแนวดูดควันมันจะดับแนวเลย
แต่พ่อ แล้วแม่ขัวกับพริก
แซ่บเนาะ น้ำยาปลานิ่นตัวหนึ่งเลยแข็งๆคือคือข้าวปุ้นบ้านเฮาแฮงข้าวปุ้นไม่ใช่เขียนหาบขาย
คนคนตอนนี้
ไม่ใช่เขียนก็ไม่ใช่จันแม่แม่อ๋อย ไม่ใช่
แม่อีแม่
อืม น้ำยาลาวๆ กะทิไม่นัว
อยากใส่
ไม่มันมาก
ปลาแดกอีก
อืม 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 จากนี้
ไม่ใส่ปลาแดกปลาหลายบ่
แม่ว่าบ่หลายแห้ง สองซ้อนโต๊ะพูนๆอยู่นะ อันนี้ตีนไก่ค่ะ อันนี้ข่อยบ่กินตีนไก่ มื้ออื่นข่อยจังสิกิน ข้าวปุ้นนัวๆพี่น้อง ยั่วๆขนมจีน ทายเอาแต่ลูกก็พอ
เอาเอาเอาสองตีนบ่
ใส่เลยเพราะว่ามื้อนี้แม่บ่กิน กินแต่ปลาร้ากินแต่ปลาร้าวันนี้
เผาเผากินก่อนสิเด้
ต้มไก่ตีนโอ๊ยตอนหั่นตีนน้อยๆหนึ่ง ต้มแล้วเราไข่อึ้งลึงลึงขึ้นตีนไก่เบิ่งพี่น้องอุ้ย
สิฟ้าววันนี้ สิฟ้าวกินก่อนสิเดี๋ยวไปกินอาหารฝรั่ง
ต้ม แม่นบ่เออ ก็เอาป่นไปนำ
เขาใส่คนปลาอีก
ตีนไก่แม่สิยำ แม่สิต้มมายำมื้ออื่นสิตำบ่ตำหัวโคนระบีดใส่ตีนไก่ ปิด
จะไปใส่ปนปลาเสียเอาปนปลาไปกินน้ำมือ
น้ำยา แม่แม่สิตำใส่น้ำคลุกคลิกเอาเนาะบ่ต้องใส่น้ำหลาย
เออไม่ต้องใส่น้ำก็ได้ใส่ปลาแดกนิดนึง ปลาพริกที่ใส่ปะ
พริกป่นนั่งลงไป อยู่ข้างบนบ่
อ๋อนี่เดียวข้างหลัง
ตอนหัวปลานิล มาพี่น้องกินขนมจีนนำกันจ้ะ ปลานิลน้ำยาปลานิลข้นๆ
ตกลงหาไปไฟกันแล้วสั่งเด้อ
ข้นๆ เนื้อข้นมากเลย น้ำยากะทิ